อ่าตอนนี้เราอยู่หน้าไมค์กับคนที่ชื่อบาลอสเพื่อนเรียกเปียกกันนะฮะ
เอางี้ดิพี่ก่อนพี่
อืม ครับครับ
ผมขอแบบ เรียวๆเลยได้ป่ะพี่
ได้
พี่โทรมานี่ผมยังตกใจอยู่นะพี่นะผมยังตื่นเต้นเลยนะตอนนี้แต่ผมอะกำลังจะอาบน้ำนอนแล้วพี่ตอนนี้ผมยังใส่ผ้าเช็ดตัวตอนนี้คาดแอลอยู่แล้วเนี่ยกำลังจะไปอาบน้ำแล้วพี่โทรมาพอดีเลย
อืม
อืมกำลังจะอ่าไปเล้าแฟนเลยพี่พี่โทรมาพอดีขัดจังหวะผมรู้ป่ะเนี่ย
โอ้โหจริงเหรอนี่โคตรเลียวเลยอ่ะมึง มึงกำลังจะเล่นเมียแล้วกูโทรไป
ใช่พี่ โอ้
เออ
ย
เออเออ
พี่ขัดจังหวะผมจริงเลยว่ะผมก็เลยผมก็เลยแบบว่าไม่กั้นใจก็ใครโทรมาวันนี้โทรศัพท์ดังตอนนี้เออเลยใครวะเอ้ยพี่พี่ก๊อกนี่หว่าก็เลย
เออเออ อืม อืมอืมอืม
ออกมาก่อนนี่ก็เลยออกมาคุยกับพี่ก่อนเนี่ย
เออ
ตอนนี้ยังใจเต้นไม่หายเลยพี่นะตอนเนี้ย
ใจใจเต้นที่ที่กำลังจะเล่นเมียหรือใจเต้นที่คุยกับกูเนี่ย
เดี๋ยว
อืม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเมียรออยู่หรือเปล่าต่างคนต่างนุ่งผ้าขนหนูหรือเปล่า
เออ ไม่พี่ไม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 ่ก็คือเมียผมอะอาบน้ำแล้วพี่ก็คือ
อ๋อ เออ
หอมเลยพี่หอมเลย
โอ้โหอ่ะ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  เมียก็อาบน้ำแล้วแต่ผัวผัวกำลังผัวกำลังเตรียมตัวไปอาบยังไม่ได้อาบใช่ไหม
เฮ้ยพี่ ใช่ครับผม
โอ้โหแม่งเอ้ยดูดิจังหวะจังหวะคนเรา เนาะ
<laughs>
ได้กำลังเข้าไปในรูเข็มเข็มกำลังจะได้ก็ได้โอ้โหแม่งมาขัดจังหวะ เอาเป็นว่างี้ดีกว่าเอาเป็นว่าคบกับแฟนคนนี้มานานแค่ไหนแล้ว
คบกับแฟนคนนี้มาตั้งแต่ปีห้าแปดครับพี่
ปีห้าแปดตอนนี้หกห้า กำลังจะแปดปีป่ะแปดปีป่ะวะสองสิบหกเออแปดปีแปดปีเอ่อได้ได้กันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ของการคบกันอะ
ครับผม ครับผม อื้อหือขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ตอบตอบถูกไหมอ้าวก็บางคนง่ายบางคนบอกว่าพี่ผมได้ตั้งแต่วันแรกเลยมันง่ายไงอันนี้คือแบบว่าเป็นเดือนเปล่าหรือไง
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ ของผมมันแหละครับผม
อืม
พี่เชื่อป่าวว่าผมปีหนึ่งครับผม
ปีหนึ่งหมายถึง
หมายถึงว่าปีหนึ่งอะผมถึงจะได้เขาอะพี่
เชื่อมันเป็นเป็นปกติเออ เอางี้กูตัดเลยกูตัดกูตัดเป็นฉากวันแรกที่ได้กัน
ครับผม วันแรกที่ได้กันเลยพี่
เออวันแรกที่ได้กัน
วันแรกที่ได้กันนะนะ
อืม
สถานะตอนนั้นก็คือยังเลิกกันอยู่พี่เขาอาจจะคิดว่าอาจจะคบกันมานานแล้วเอ้ย เราไม่เคยมีอะไรกันสักที
อืม
อาจจะมัดใจเราไม่ได้ประมาณเนี้ยพี่นะยั่วเราใหญ่เลยทีเนี้ย
อืม
ยั่วเรามาเล้าเราเอ้ยผมก็ตามน้ำไปดิพี่ทีเนี้ย
ตอนนั้นอยู่ในห้องสองคนแล้วตอนนั้นเอาเขาเขาเขาเรื่องเลยเขาเรื่องเออ
ใช่ใช่ครับผม เขาเขาเริ่มเลยพี่เขาเริ่มเลยแต่ทีเนี้ยปุ๊บอ่า
เขาเริ่มก่อน อยู่ในห้อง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 เช่าป่ะหรือเป็นเป็นบ้านส่วนตัว
แล้วที่ เป็นเป็นห้องเช่าครับพี่เป็นห้องเช่าครับ
อ้าว ที่ต้องถามเพราะงี้มันมีความดังไม่ดังไงดังหรือเบาเพราะถ้าเป็นบ้านส่วนตัวมึงอาจจะอึกกระทึกอลังการได้อันนี้ ใช่ป่ะอันนี้ห้องเช่าแสดงว่ามึงต้องมีลูกเกรงใจคนข้างห้อง
โอ้
มีฝ้าไหมมีฝ้าไหมห้องเช่านั้นน่ะมีฝ้าไหม
จะ มีมีพี่มีพี่มีพี่
มีฝ้าเอาแสดงว่าเก็บเสียงหน่อยอ้าวโอเคต่อต่อต่อ
แล้วทีเนี้ยเขามาเล่าผมไหมพี่
เออเออ
ผมก็ล้วงอะนะ
โอ้โหเออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบางบางอย่างมึงเซ็นเซอร์หน่อยนะบางอย่างมึงเซ็นเซอร์หน่อยเออล้วงได้ล้วงได้โอเคล้วงล้วงปุ๊บ
ผมล้วงกระเป๋าผมล้วงกระเป๋าพี่
ล้วงกระเป๋าอ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยเออเอออ่ะต่อเออ
ผมก็ล้วงกระเป๋า
เขามาเล้ามึงแต่มึงเสือกไปล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋าอะไรวะ เออเอาเอาต่อต่อ
ก็ล้วงอันนั้นแหละพี่ผมพูดให้ดูดีเฉยๆ
เออ เออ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 
แล้วก็ผมก็ล้วงนะ
อืม
แต่ผมอะไม่ได้ทำอะไรเขาเว้ยพี่พี่ว่าผมเป็นพระเปล่า
เดี๋ยวก่อนกูให้มึงเล่าฉากที่มึงได้เสียกันแล้วมึงบอกว่ามึงไม่ได้ คืนนั้นไม่ได้เหรอ
ไม่พี่วันนั้นไม่ได้นะกลับมา
อ้าวมึงเล่ามึงเล่าผิดวันแล้วมึงมึงเดี๋ยวกับมึงกอเทปไปกอเทปไปกอเทปไปวันไปวันที่ได้กันเออ
กลับมา กลับมา หลังหลังจากวันนั้นนะปุ๊บอ่ะกลับมาระยองไว้พี่เขามาหาผมถึงที่เลย
อืม อืม
วันนั้นนะพี่ผมมานั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่กำลังเมาได้ที่เลยพี่กำลังเขาโทรมาเว้ยพี่
อืม
บอสอยู่ไหน
อ
เออผมก็เลยว่า
ืมอืมอืม
<laughs>
อืม
เขาอยู่ระยองตัวเองเลยอยู่ไหนอ่ะ
อืม
อยู่ไกลป่ะผมก็เลยส่ง จี พี เอส มาดูหน่อยดีว่าอยู่ไกลเปล่า
เออ
เมาแล้วเนี่ยกำลังจะไปหานะเออแบบนั้นแบบนี้ผมก็
พอได้ตำแหน่งแล้วทำไงไปหา
ไปหาปุ๊บสไตล์แบบว่าคนเมาที่เข้าใจเธอประมาณเนี้ยพี่นะ
อ๋อคนเมาที่เข้าใจเธอไปถึงก็ล้วงกระเป๋าอีก
ผมก็เลยแบบว่า ไม่ไม่พี่ผมเข้าไปปุ๊บจอดรถก่อนแล้วผมก็เดินออกมาผมไปซื้อเบียร์ก่อน
โอ้โหเออเออเออ
ใจพี่ว่าใจเย็นมากพี่
มึงใจเย็นไปเอาต่อต่อต่อเร็ว
<laughs> แล้วทีเนี้ยซื้อเบียร์เข้ามาปุ๊บก็มานั่งกินด้วยกันในด่าพี่
อืม
อืมก็นั่งดื่มไปดื่มมาปุ๊บหมดปุ๊บก็ทีนี้ก็ ไปนอนอ่ะพี่มัน spark ก็พี่คือแบบคนไม่ได้เจอกันนานๆอ่ะพี่คือแบบมันต้องมันต้องแล้วอะที่ผ่านมานี่คือแบบว่ามันแบบแค่แบบหยอกๆอะพี่มันไม่ใช่ของจริงอะคือแบบรอบนี้มันแบบถกได้เลย
เออ เออ เออแล้วมึงทำไงอ่ะ เออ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  เออเออ
<laughs> อืมเลือดไหลอะพี่คิดดูดิผมอะ
เฮ้ยเราหรือเขาที่ไหล
ผมอะพี่
จริงเหรอ
ไหลไหลเป็นทางนะพี่นะตั้งแต่ที่นอนไปถึงยันหน้าห้องน้ำเลยอะ
มึงเป็นแผลหรือเปล่าเป็นแผลมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ไม่ใช่พี่
เออ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออ เลือดไหลๆตั้งแต่เอ่อ หน้าไอ้ที่นอนอะไปถึงหน้าห้องน้ำเลยพี่ก็ไล่เช็ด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 วันนั้นก็ยาวเลยพี่ตั้งแต่วันนั้นนะก็คือแบบ
เฮ้ย เลือดไหลยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่มันมันไหลปุ๊บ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 อะพี่คือมันแบบสองสลึงอะพี่มันขาดอะ
เดี๋ยวก่อนมึงไป ไม่มึงไปแทงกระเบื้องหรือเปล่ามึงเมาอ่ะมึงผิดอันหรือเปล่าไปแทงโดนกระเบื้อง <laughs> พื้นหรือเปล่า <laughs> เออ
ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้แทงกระเบื้องผมแทงหัวเสา
เออ เฮ้ยเลือดไหลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่
ก็คือจบไปคือวันนั้นก็คือเป็นวันแรก
ครับผม ใช่ครับพี่
เอาวันแรกของกับคนนี้นะกับคนนี้
อือฮึ
โอ้โหมึงเล่นซะเลือดแบบเขาเรียกว่าเฮ้ยเราก็นึกว่าจะมีความสุขแบบฟินโอ้โหอันนี้แบบเลือดสาดกระจายหนังสงครามวันนี้ทุกคนเขาได้รู้จักมึงแล้วบอสเออเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้มึงไปถอดผ้าเช็ดตัวอาบน้ำแล้วก็ไป
อืม
คุยกับเมียให้เรียบร้อยไปล้วงกระเป๋าเมียให้เรียบร้อย
ใช่ได้ครับพี่ได้เลยครับ
เนาะเนาะ
โอเคครับผมแล้วเปิดโอกาสให้สายอื่นเข้ามาคุยบ้างนะ
เออ โอเคขอบคุณมากบอส
โอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่ก้อครับผมที่
ครับสวัสดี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 ครับหืม
ที่อ่ะ ที่ที่ที่เปิดโอกาสให้แบบว่าผมได้พูดคุยกับพี่นะครับผมได้ก็
เปิดพี่เปิดโอกาสให้แต่เองไม่ต้องเปิดไปเปิดกล้องเปิดอะไรให้ใครดูนะเพราะเองกำลังจะทำฉาก สงครามอยู่เนี่ยใช่ป่ะ โอเคโชคดีเว้ยโชคดีเว้ย
เออ
เออโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับพี่